สรุปข้อมูลเงินเยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมล่าสุด จ่ายเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบการล็อกดาวน์ หนึ่ง เดือน ครอบคลุม เก้า กลุ่มอาชีพ ในพื้นที่ สิบ จังหวัด แบ่งดังนี้ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ชดเชยค่าจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเงินช่วยเหลือ สองพันห้าร้อย บาท รวมไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ผู้ประกอบการ รัฐจ่ายเยียวยา สามพัน บาท ต่อจำนวนลูกจ้าง กำหนดจ่ายสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือผู้ที่ลาออกงานประจำ แต่ยังจ่ายประกันสังคมต่อ รัฐจ่ายรายละ ห้าพัน บาท ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กลุ่มอาชีพฟรีแลนซ์ หรืออาชีพอิสระที่ขึ้นทะเบียน รัฐจ่ายรายละ ห้าพัน บาท ดังนั้น หากใครอยู่ในกลุ่มฟรีแลนซ์ หรืออาชีพอิสระ ให้ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ดำเนินการผ่านสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช กำหนดให้ขึ้นทะเบียนภายในเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้น